มีคนมากมายเหลือเกินใช้เงินที่เขาไม่มีไปซื้อสิ่งของที่เขาไม่ต้องการ เพื่อเอาไปอวดคนที่เขาไม่ได้ชอบ วิล สมิธ สวัสดี Mastermind ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมและทีมงาน STARTTODAY ก็ขอสวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับ ก็ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับพวกเราทุกๆคนเลยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกการกด Subscribe และกดติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ เราให้คำมั่นสัญญาว่าจะทำทุกๆผลงานให้ออกมาดีขึ้นอย่างสม่ำเสมอครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับหนังสือจงคบค้ากับความร่ำรวยของคุณจิมคิม ซึ่งเป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับ วันนี้เราจะอยู่กันกับ สี่ เคล็ดลับ ที่จะทำให้เราเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยไปตลอดอายุขัยครับ ซึ่ง สี่ เคล็ดลับนี้นะครับ ก็ได้พูดไว้เกริ่นไว้ใน อี พี ที่หนึ่งนะครับ สี่ เคล็ดลับนี้มีอะไรบ้าง เราลองมาดูกันทั้ง สี่ ตัวเลยนะครับ เริ่มจากตัวที่หนึ่งเลยนะครับ ก็คือความสามารถในการหาเงินครับ ความสามารถในการหาเงินสำหรับคุณจิมคิมนะครับ เขาได้ให้ข้อสังเกตเอาไว้นะครับ ไว้ทั้งหมดอยู่ สาม ข้อนะครับ สำหรับคุณจิมคิมนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ คือการที่คนคนนั้นเนี่ยมีบ้านเป็นของตัวเอง มีอสังหาริมทรัพย์เป็นของตัวเองนั่นเองครับ มีที่อยู่อาศัยให้เราสามารถกลับไปได้ โดยที่หมดภาระความรับผิดชอบ หรือเรียกง่ายๆว่าหนี้สินแล้วนั่นเองครับ ข้อที่สองครับ คือมีรายได้มากกว่ารายได้เฉลี่ยของคนหรือครัวเรือนในประเทศครับ คุณจิมคิมเป็นคนเกาหลีนะครับ แต่หากเปรียบเทียบในเมืองไทยแล้ว ตามสำนักงานสถิติแห่งชาติ เขาได้ทำเอาไว้นะครับ เขาแบ่งคนไทยเป็นทั้งหมด ห้า กลุ่มครับ กลุ่มที่หนึ่งครับ กลุ่มที่เรียกว่าเป็นครัวเรือนที่มีรายได้น้อยที่สุด จะมีรายได้ต่อเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทครับ กลุ่มที่สองครับ กลุ่มครัวเรือนที่มีรายได้น้อยสุด จะมีรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบสอง บาทครับ และกลุ่มที่สามครับ ก็คือครัวเรือนที่มีรายได้ปานกลางครับ รายได้ต่อเดือนจะอยู่ที่ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหก บาทครับ กลุ่มที่สี่คือกลุ่มที่มีรายได้มากครับ กลุ่มนี้จะมีรายได้อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสองร้อยสิบเอ็ด บาทต่อเดือนครับ และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่ห้านะครับ ก็คือกลุ่มที่มีรายได้มากที่สุดครับ รายได้ต่อเดือนอยู่ที่ ห้าหมื่น เจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด บาท หากเราใช้เกณฑ์ตัวนี้อ้างอิงเหมือนที่คุณจิมคิมกล่าวนะครับ ก็คือการที่เรามีรายได้มากกว่า เดือนละ ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด บาทนั่นเองก็ตีกลมๆสัก หกหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ แต่ยังไม่พอครับ ต้องมีข้อที่สามด้วยครับ คือ ไม่ต้องทำทุกอย่างเพื่อหาเลี้ยงชีพแล้ว คุณจิมคิมได้ให้ข้อคิดไว้แบบนี้ครับ คุณจิมคิมกล่าวว่าหากจะให้เศรษฐี กำหนดความร่ำรวย หรือความสามารถในการหารายได้เป็นตัวเงิน ก็คงไม่สามารถกำหนดได้ครับ แต่หากเราอยากรู้ว่า เศรษฐี คนนี้เนี่ยร่ำรวยจริงๆไหม ต้องมีครบทั้งสามข้อนี้และตัวที่สามเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยครับ คือ อิสระ ในการที่เขาเลือกที่จะทำอะไร และเลือกที่จะไม่ทำอะไร นั่นเองครับ อันนี้ก็คือความสามารถในการหาเงินครับ และ คุณจิมคิมนะครับ ก็ยังให้เสริมข้อมูลเพิ่มเติมเอาไว้ด้วยนะครับ ก็คือวันนี้ครับ เราหากอยากทำงานที่ สามารถหารายได้ได้เยอะ เราจำเป็นต้องมีทั้งหมดสามข้อด้วยกันนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยก็คือ เรา เก่งในอะไร ให้ไปดูครับว่าเรามีความสามารถในการทำอะไรได้ดี ที่คนอื่น ทำได้ยากนะครับ อันนี้คือข้อแรกเลยนะครับ อะไรที่เราทำได้ดีและยากสำหรับคนอื่นนะครับ ข้อที่สองครับ ก็คือมันแก้ปัญหาให้โลกใบนี้และผู้คนได้ไหม โลกต้องการความสามารถตรงนั้นของเราไหม เพราะ ความสามารถ จะเป็นราคา ที่ ผู้คนยอมจ่ายครับ ยิ่งเราแก้ปัญหาให้กับคนได้เยอะ เราก็ย่อมมีรายได้หรือว่าเงินที่เยอะขึ้นนั่นเองครับ และ ข้อที่สามครับ ก็คือ ความยากในการที่เราจะถูกแทนที่ครับ งานนั้นๆของเราเนี่ย มันมีคนมาทำแทนเราได้หรือเปล่า แล้วมันยากง่ายขนาดไหนในการที่จะเข้ามาแทนที่ในอาชีพเรา นะครับ นี่ก็คือ เคล็ดลับตัวที่หนึ่งครับ ความสามารถในการหาเงินครับ เคล็ดลับตัวที่สองครับ คือความสามารถในการเก็บเงิน จาก part ที่แล้วนะครับ คุณจิมคิมก็ได้พูดถึงเรื่องของพลังงาน ของเงินที่เข้ามาอย่างสม่ำเสมอ ถูกไหมครับ การที่เรามีรายได้เข้ามาอย่างสม่ำเสมอตัวนี้แหละครับ ที่จะทำให้เรารู้ว่าเราจะสามารถออมเงินหรือเก็บเงินแต่ละเดือนได้เท่าไหร่ คำพูด นะครับที่กล่าวเอาไว้ว่าวันนี้การหาเงินให้ได้เยอะๆและเงินที่หามาได้นำไปลงทุนเพียงอย่างเดียวไม่ต้องเก็บออม ถึงจะเป็นทางของผู้ชนะคุณจิมคิมบอกว่า ตรงนี้ไม่ได้เห็นด้วยนะครับเพราะว่าเขาบอกว่า คุณจิมคิมยกตัวอย่างให้ฟังว่าวันนี้ครับ หากมีเด็กคนหนึ่ง ไปห้างสรรพสินค้ากับพ่อแม่และครอบครัวครับ เด็กคนนี้เนี่ยก็ ไปหยุดอยู่ที่หน้าร้านไอศครีม นะครับ เด็กคนนี้ก็บอกพ่อกับแม่ว่าเขาอยากกินไอศครีมครับพ่อกับแม่ก็ใจดีครับเห็นว่าเป็นวันหยุดก็เลยซื้อไอศครีมโคนหนึ่งลูกให้กับเด็กคนนี้ครับ พอเด็กคนนี้ได้รับไอศครีมโคนนะครับเดินออกไปยังไม่พ้นถึงหน้าร้านเลยครับ ปรากฏว่าไอศครีมลูกนั้นเนี่ยหล่นลงไปที่พื้น ทุกท่านว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับเด็กคนนี้ก็ต้องอยากกินไอติมใช่ไหมครับแต่เขาไม่ได้กินเขาก็ต้องมีการร้องไห้โวยวายแสดงความต้องการให้พ่อเขาพ่อกับแม่เขาเห็นอีกครั้งหนึ่ง พวกเราคิดว่า คนเป็นพ่อเป็นแม่ จะซื้อไอศครีมให้เด็กคนนั้น อีกครั้งหรือเปล่าครับ และหากซื้ออีกครั้งหนึ่ง คิดว่าเขาจะซื้อ ลูกที่มีขนาดเท่าเดิมใหญ่กว่าเดิมหรือ เล็กกว่าเดิมให้เด็กคนนั้นถือแล้วไม่หล่น เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันครับ กับการเก็บเงินหากวันนี้เราไม่มีการสร้างนิสัย สร้างวินัยในการออมเงินเลย แล้ววันหนึ่งที่เงินก้อนใหญ่เข้ามา หรือเราโชคดีถูกหวย เราจะสามารถ มีความสามารถในการเก็บเงินก้อนนี้ได้ หรือเปล่า เพราะฉะนั้นวันนี้ครับให้เราค่อยๆสร้างนิสัยการออมเงินการเก็บเงินไปคุณจิมคิมบอกว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในการที่เราจะเป็นเศรษฐี เพราะ เงินก้อนเล็กๆเหล่านี้คือ เชื้อเพลิงนะครับหรือว่าเป็นต้นตระกูลของเงินก้อนใหญ่นั่นเองครับ และวันนี้ครับคุณจิมคิมยังย้ำว่ามันไม่เกี่ยวเลยครับว่าเราจะหารายได้ได้มาก หรือหารายได้ได้น้อยครับ ทุกอย่างมันอยู่ที่เราตั้งใจ วันนี้เราต้องเปลี่ยนสมการใหม่ครับคุณจิมคิมเขาชวน เราทุกคนเปลี่ยนสมการใหม่ จาก รายได้ลบรายจ่ายเท่ากับเงินออม ให้เป็นรายได้ลบเงินออมแล้วที่เหลือค่อยนำไปใช้จ่ายครับ นี่คือการฝึกวินัย เบื้องต้นเป็นเคล็ดลับเศรษฐีครับ ซึ่งเป็นสิ่งธรรมดาธรรมดา ที่ทำได้ยากครับ นี่คือเคล็ดลับข้อที่สอง ความสามารถในการเก็บเงินครับ มาถึงเคล็ดลับตัวที่สามครับ ความสามารถในการรักษาเงิน วันนี้เราเคยได้ยินโค้ดการลงทุนหรือการเงิน ที่อยู่บนโลกโซเชียลมีเดียนะครับ เยอะแยะมากมาย ยกตัวอย่างเช่น วันนี้อย่าใส่ไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียว แต่คุณจิมคิมชวนคิดครับ แต่น่าแปลกไหมครับว่าขนาดว่าไม่ได้ใส่ไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวนะ ทำไมไข่ยังแตกหมดเลย นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วการไม่ใส่ไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียว มันถูกแค่ครึ่งเดียวครับ เพราะว่าวันนี้บางครั้งเราใส่ตะกร้า เอาเราใส่ไข่ไว้ในตะกร้าหลายใบก็จริง แต่ตะกร้าหลายใบนั้นเนี่ยกลับตั้งอยู่บนโต๊ะโต๊ะเดียวกันครับ โอ้นี่เป็นการยกตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะครับ มันคุณจิมคิมนะครับพูดถึงเรื่องของการ asset allocation ครับ ก็คือการที่มีการ จัดสรร ปันเงินให้อยู่ในแต่ละส่วนนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้ผมจะสรุป มาให้พวกเราเข้าใจง่ายๆแล้วกันนะครับ ว่าการ asset allocation เนี่ยที่คุณจิมคิมกำลังพูดถึงตรงนี้มันคืออย่างไรนะครับ หากวันนี้นะครับพูดถึงเรื่องของโลกการลงทุนครับ เขาเรียกว่าพอร์ตการเงินเนี่ย ก็จะแบ่งออกเป็นง่ายๆทั้งหมดอยู่สักประมาณสามกลุ่ม นะครับ พอร์ตการเงินนะครับจะแบ่งเอาไว้ทั้งหมดสามกลุ่ม ได้แก่กลุ่มที่หนึ่งครับ conservative กลุ่มนี้ครับเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเสี่ยงต่ำที่สุด นะครับ ก็เป็นคนที่รับความเสี่ยงได้น้อย ผลตอบแทนก็ย่อมน้อยตามนะครับ กลุ่มที่สองครับเขาเรียกว่า moderate หรือว่าความเสี่ยงปานกลาง นะครับ ก็คือเรามีความสามารถในการรับความเสี่ยงเพิ่มขึ้นได้มาอีกหน่อย นะครับ กลุ่มนี้ก็จะได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนที่มากกว่ากลุ่ม แรกครับ และกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่สามเขาเรียกว่ากลุ่ม aggressive หรือว่ากลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง กลุ่มนี้นะครับก็จะคาดหวังผลตอบแทนที่สูงอาจจะมีการลงทุน ในหุ้นที่เกี่ยวกับบริษัท ต่างประเทศ นะครับ แล้วก็มีรายละเอียดยิบย่อยอีกเยอะแยะมากมาย ซึ่งผมจะไม่พูดใน คลิปคลิปนี้ แต่หากคุณผู้ฟังสนใจนะครับ อาจจะคอมเมนต์บอกผมก็ได้นะครับ ผมอาจจะมาทำคลิปที่อธิบายเรื่องของการ asset allocation ว่า ในแต่ละช่วงอายุเราควรจัดสรรปันส่วนอย่างไร นะครับ แล้วมีการทำง่ายๆอย่างไร หากสนใจก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับ ผมก็จะรวบรวมข้อมูลมาให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ อันนี้ครับก็เป็นเรื่องของความสามารถในการรักษาเงินนั่นเอง คุณจิมคิมยังเน้นย้ำอีกครับว่ามันต้องต่อยอดมาจากความสามารถในการเก็บเงินครับ หลังจากที่เราสร้างวินัยได้แล้วนะครับ คำว่าวินัยนี่แหละครับที่จะเป็นตัวกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรานะครับ เราต้องไม่ตื่นตูม ไม่ตามกระแส นะครับ เหมือนโค้ดที่คุณวิลสมิธนะครับ ได้กล่าวเอาไว้ครับ มีคนมากมายเหลือเกินใช้เงินที่เขาไม่มี ไปซื้อสิ่งของที่เขาไม่ต้องการ เพื่อเอาไปอวดคนที่เขาไม่ได้ชอบ ทุกวันนี้ครับเราดำเนินชีวิตไปกับคำว่าของมันต้องมีครับ ทำให้เราไม่สามารถที่จะรักษาเงินให้อยู่กับตัวเองได้นานครับ ได้รับเงินเดือนมาได้รับค่าจ้างมายังไม่พ้นวันบางครั้งก็หมดไปเสียแล้ว นะครับ วันนี้ครับคุณจิมคิมบอกว่าการเป็นเศรษฐีหรือหน้าที่ของการเป็นมหาเศรษฐีครับ คือ ต้องไม่ทำตัวให้ดูร่ำรวยครับ เพราะ วัตถุภายนอกจะทำให้คน ที่เขาอยากร่ำรวยโฟกัสผิดจุดได้ครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้พูดเอาไว้นะครับในหนังสือหลากหลายเล่มเหมือนกันเรื่องของความลับความร่ำรวยนะครับ แม้กระทั่งมหาเศรษฐีอันดับที่สองในประวัติศาสตร์มนุษย์นะครับ อย่างคุณ คาเนกี้ก็ได้พูดถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกันครับว่า ยิ่งร่ำรวยยิ่งต้องสมถะ ยิ่ง ต้องใช้เงิน ไม่สุรุ่ยสุร่ายครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราไม่จำเป็นต้องทำตัวให้ดูร่ำรวยครับ ขอแค่เรารู้ว่าเรากำลัง ทำอะไรอยู่ เรากำลังใช้เงินไปกับอะไรอยู่แค่นั้นก็ เพียงพอแล้วครับ นี่คือความสามารถในการรักษาเงินครับ และเคล็ดลับข้อที่สี่เป็นเคล็ดลับข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือความสามารถในการใช้เงินนั่นเอง หากพูดถึงเรื่องนี้นะครับ ครั้งแรกที่ผมอ่านมาถึงเคล็ดลับตัวนี้นะครับ ผมมั่นใจอย่างเต็มที่เลยครับว่า ผมเนี่ยแหละ ที่รู้เคล็ดลับของการใช้เงินดีที่สุดครับ ไม่ต้องมาสอนเรื่องการใช้เงินกับผมก็ได้นะครับ เพราะว่า เรื่องใช้เงินเนี่ยมีร้อยหมดร้อย มีล้านก็หมดล้านใช่ไหมครับ สมัยก่อนผมเป็นแบบนั้นเลยนะฮะ ไม่รู้ว่า คุณผู้ฟังทุกท่านเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ แต่พอมาได้อ่านหนังสือเล่มนี้ครับ ปรากฏว่าความสามารถในการใช้เงินนะครับ มันเป็นคนละเรื่องกัน กับความเข้าใจของเราครับ วันนี้ครับ คุณจิมคิมนะครับ บอกว่า เศรษฐีทุกคนเนี่ย เขามีความสามารถในการใช้เงินเพื่อไปสร้างทรัพย์สินครับ และให้ทรัพย์สินสร้างเงินให้กับตัวเองต่อไป คุณจิมคิมนะครับพูดถึงคำว่า seed money ครับ seed ที่แปลว่าเมล็ดพันธุ์ครับ เราจำเป็นที่จะต้องมีเมล็ดพันธุ์ของการเงินซะก่อนนะครับ เพื่อที่จะสามารถทำให้ความสามารถตัวนี้เติมเต็มได้ทั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วคำว่า seed money เนี่ยในคำความจำกัดความของคุณจิมคิม นะครับ เขามีกฎอยู่ ห้า ข้อด้วยกัน นะครับ กฎ ห้า ข้อนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง มีความตั้งใจมั่นที่จะเก็บเงินให้ถึง หนึ่งร้อย ล้านวอนแรกให้ได้ครับ อันนี้ก็คือ seed money ครับ คุณจิมคิมอธิบายเอาไว้ว่าในสมัยก่อนครับ ตั้งแต่สาธารณูปโภคบนโลกนี้ยังไม่ได้ดีเท่าสมัยนี้ การที่เราจะดึงน้ำขึ้นมาใช้เนี่ย สมัยก่อนเราต้องเดินไปตักจากแม่น้ำใช่ไหมครับ จนเรามาค้นพบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วในชั้นดินเนี่ยมันมีคำว่าน้ำบาดาลอยู่ด้วย เราก็จำเป็นต้องเจาะนะครับน้ำบาดาลขึ้นไป แล้วก็มีการทำปั๊มเพื่อจะดูดน้ำขึ้นมาครับ คุณจิมคิมกล่าวว่าปั๊มสมัยก่อนเนี่ยต้องใช้น้ำในการล่อน้ำออกมาก่อน คุณจิมคิมเปรียบเสมือนการที่เรามีเชื้อเพลิงครับ หรือว่าเราหมั่นเติมน้ำให้เต็มปั๊ม เพื่อให้น้ำทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เพื่อที่เราจะนำน้ำตรงนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองครับ นี่คือการที่เรา ตั้งใจที่จะเก็บเงินร้อยล้านวอนก้อนแรกให้ได้ นะครับ ข้อที่สองครับ กฎข้อที่สองคือการเขียน มันติดเอาไว้ที่โต๊ะทำงานครับ เขียนว่าเรา จะเก็บเงินให้ได้ร้อยล้านวอน แปะมันนอกจากโต๊ะทำงานแล้วผมเสริมเข้าไปอีกนะครับ แปะไว้ให้ในทุกที่ที่เราสามารถมองเห็นได้ วันนี้นะครับให้จิตใต้สำนึกมันช่วยเราทำงานกันนิดนึงเนาะ และที่สำคัญที่สุดครับวันนี้ฮะ ไม่ต้องไปมูที่ไหนเลยครับ หน้าจอมือถือของเรานั่นเอง เขียนด้วยลายมือของเราก็ได้ครับ ทำรูปให้มันสวยๆครับ ฉันตั้งใจเก็บเงินร้อยล้านวอน นะครับ นี่ก็เป็นกฎข้อที่สองที่คุณจิมคิมให้ไว้ กฎข้อที่สามครับ ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ คือการเลิกใช้บัตรเครดิตครับ คุณจิมคิมบอกว่าบัตรเครดิตนะครับ ไม่ใช่สิ่งไม่ดีครับ แต่หากแต่แล้วว่า เราจำเป็นต้องมีความรู้ ถึง จุดดี นะครับ และการสร้างประโยชน์จากบัตรเครดิตให้ได้เสียก่อน ซึ่งบางครั้งกว่าจะรู้ว่ามันต้องใช้ยังไงให้เกิดประโยชน์ เราก็สร้างหนี้เสียกันไปเยอะมากแล้วนะครับ จากบัตรเครดิต ทุกอย่างบนโลกนี้ไม่มีอะไรฟรีครับ บัตรเครดิตการที่เรารูดผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มันดูเหมือนว่า เราก็ได้ของมาใช้ก่อนนี่ แล้วก็ยังไม่ได้จ่ายเงินทันที แต่ตัวนี้แหละครับที่เป็นเครดิตคะแนน นะครับไฟไฟโก้นะครับที่คำนวณว่า ความสามารถในการชำระหนี้สินของเราเนี่ยเราเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่มีภาระหนี้สินมากน้อยขนาดไหน เพราะฉะนั้นคุณจิมคิมจึงแนะนำว่าให้เราเลิกใช้ไปได้ไปได้เลยนะครับจะดีที่สุด ข้อที่สี่ครับ ทำบัญชีแยกเงินแต่ละประเภท ตามการใช้จ่าย ตามความจำเป็นครับแยกบัญชีไปเลยครับบัญชีนี้ นะครับ แยกไปเลยเปรียบ ผมขออนุญาตยกประสบการณ์ส่วนตัวมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วกันนะครับผมได้มีโอกาสไปลงเรียนคอร์สสัมมนาคอร์สหนึ่งนะครับ เอ็ม เอ็ม ไอ ครับ Money มัน Money นะครับ Millionaire Mind Money นะครับ Millionaire Mind Intensive นะครับชื่อคอร์สเขาคือ Millionaire Mind Intensive ของคุณ T. Harv Eker นะครับ หรือพูดง่ายๆคือทฤษฎีซิกจานั่นเองคือแบ่งเงินออกเป็น หก กระปุกนะครับหกกระปุกก็คือกระปุกแรกครับ เอาไว้เพื่อลงทุนเขาชื่อว่า เอฟ เอฟ เอ นะครับ Financial Freedom Fund Account นะครับก็ Asset นะครับก็คือการที่เราสะสมเงินเอาไว้ก้อนนี้เพื่อที่จะนำมาสร้างอิสรภาพทางการเงินของตัวเอง นะครับไม่ว่าจะเป็น Fund นะครับก็เรียกว่า Fund ก็คือกองทุนที่เอาไว้ให้เราได้เล่นสนุกนะครับ fun fund นะครับ หรือว่าแม้กระทั่งเงินที่เอาไว้ทำบุญก็แบ่งเป็นกระปุกให้ได้นะครับเป็นรายจ่ายทั้งหกกระปุกนะครับเรื่องซิกจาซึ่งเดี๋ยวผมจะเอามาทำคลิปแยกให้กับ ผู้ฟังทุกท่านนะครับอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ คุณจิมคิมแนะนำว่าให้เราแบ่งเงินออกเป็นแต่ละประเภทครับ เพื่อที่จะให้เงินแต่ละก้อนมีการจัดสรรได้อย่างเป็นระบบระเบียบนั่นเองครับ และกฎตัวสุดท้ายครับคือกฎข้อที่ห้าครับ คือ สร้างเงินสิบล้านวอนแรกให้ได้ก่อนครับ อย่างที่บอกครับว่า วันนี้การสร้าง เงิน การสร้างความมั่งคั่งและมั่งมี มันคือการที่เราต้องมีเชื้อเพลิงครับเงินสิบล้านวอนก้อนแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เอามาต่อยอด เพื่ออะไรครับเพื่อดึงดูดเงิน ก้อนใหญ่ขึ้นนั่นเองครับ และนี่นะครับก็เป็นสี่เคล็ดลับที่จะทำให้ พวกเราคุณผู้ฟังทุกท่านรวมถึงตัวผมด้วยนะครับเป็นคนที่มั่งมีร่ำรวยไปตลอดอายุไขนั่นเองครับ หวังว่าทุกท่านนะครับจะชอบพอดแคสต์ใน episode นี้นะครับกับหนังสือจงคบค้ากับความร่ำรวยนะครับ Attribute with Money นะครับหาก ทุกท่านนะครับอยากได้รับความรู้จากหนังสือเล่มนี้อย่างเต็มที่แล้วแล้วก็ไปหาซื้อหนังสือได้นะครับ หนังสือเล่มนี้ก็แปลเป็นภาษาไทยจากสำนักพิมพ์ How to นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์การซื้อหนังสือเอาไว้ให้ใน description นะครับ หรือว่าในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับทางผมเองและทีมงาน STARTTODAY ทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่คุณผู้ฟังทุกท่าน Mastermind ทุกคนสนับสนุนนะครับในการกดกระดิ่งและกด Subscribe นะครับ หวังว่าวันนี้และวันต่อๆไปในทุกวันจะเป็นวันที่ดีของเราทุกคนครับ สวัสดีครับ